สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วกับการ ชาเล้นจ์ออกกำลังกายด้วยการยกดัมเบล เพื่อสร้างกล้ามเนื้อลดพุง สามสิบ วัน วันนี้เป็น อี พี ที่ เจ็ด ค่ะทุกคน เราก็จะมาทำยกดัมเบลครั้งละ ยี่สิบ สองเซต สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง ยี่สิบ เราก็จะมา ชาเล้นจ์จนครบ สามสิบ วันค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่ เจ็ด ในการ ชาเล้นจ์ค่ะ